แต่ว่าในเนี้ยมันมี Skibidi Toilet EP ที่62ด้วยนะเว้ย
ฮะมันมาแล้วเหรอวะ
มันเป็นคลิปหลุดเว้ย
เฮ้ยดูดิมีไอจีแมนด้วยว่ะ โอ้ย
เฮ้ย
จะอัปเกรดโคตรโหดอ่ะ
ให้กินหัวกล้อง
โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะจับหัวกล้องกินได้ไงวะ
เฮ้ยเตยไททันกำลังมา เอาเลยครับผมพี่ต้อนรับเข้าสู่ NTN React วันนี้เราจะมาดู Skibidi Toilet Fan-made กันนะครับผม
โหไอ้น็อตดู fan-made อีกแล้วเหรอวะ
แต่ว่าในเนี้ยมันมี Skibidi Toilet EP ที่62ด้วยนะเว้ย
ฮะมันมาแล้วเหรอวะ
มันเป็นคลิปหลุดเว้ย
โอ้คลิปหลุดเลยเหรออย่างก็รีบไปดูเลยดิ
ไปดูเลยดีกว่าป่ะ
โหไอ้น็อตไหนวะคลิปหลุดมึงอ่ะ
เฮ้ยกูว่ามันน่าจะอยู่คลิปสุดท้ายเว้ยมึงดู fan-made ก่อนไอ้เตย
โหอะไรวะไม่เคยดูเลยว่ะ fan-made อันเนี้ย
เฮ้ย
อะไรวะเป่ายิ่งฉุบอะไรอ่ะ
มันปล่อยยิงฉุบกันทำไมอ่ะเฮ้ยเพื่อไปจัดการเปล่าไอ้หัวส้วมอ่ะอุ้ยมันแพ้
มันต้องเกี่ยงกันด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วดูดิไอหัวส้วมมันอยู่ในถังขยะว่ะ
เป็นถังขยะดำไอ้เตย
โอ้ยรีบปิดดิ
เฮ้ย แล้วจะกดไงอ่ะ
ปิดเปล่าปิดฝานี่ไง
เนี่ยเรียบร้อย
เอออุ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
อ
อุ้ยุ
้
ตัวใหญ่อยู่ดูดิหัวเบ้อเร่อเลยอะ
ย มึงดูบอส fan-made ไอ้เตย
โอ้ยโคตรน่ากลัว
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะ
โอ้ยดูดิมาแล้วว่ะไททันมาว่ะ
นี่มาแล้ว ไททันหัวลำโพง
จัดการเลย
ของจริง
จัดการเลยนี่แน่อุ้ยไอ้น็อต
เฮ้ยไอ้เตย
มี Titan Woman ด้วยว่ะ
เฮ้ย Speaker Woman
อุ้ย
นี่ด็อกเตอร์เว้ยเตย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ
เฮ้ย มันร่วมมือกับไอ้ด็อกเตอร์แล้วไง
อุ้ยเละ
อุ้ยกูว่าน่าจะโหดแน่เลยว่ะไอ้เตย
เออว่ะ
เฮ้ยมึงดูใช้ปืนเลเซอร์อุ้ย
เฮ้ยวิ่งแล้วว่ะ เอออุ้ย อะไรวะ
ไม่ไหวนะ
วิ่งดิช่วยเพื่อนหน่อย
ยิง เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันยิงไม่เป็นเหรอวะหรือว่าปืนหมด
เฮ้ยยิงไปแล้ว
อ๋อ
สุดยอด
หาเอ้ยใจหายเลยว่ะเฮ้ยโอ
เฮ้ย อุ้ยบอสอัปเกรด
้ย ปืนไม่ไหวแล้วจังหวะเนี่ยตายก่อนดีกว่าแกล้งตายเลย
ตายดีกว่าเฮ้ยไม่
โอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะหัวกระเด็น
เดสมอลเล่ เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย หัวจะไปช่วยอยู่แล้วนะ
โอ้โห เอาไปซ่อมแล้วกัน
โอ้
ยังไม่น่าตายนะ
เพื่อน
โอ้โหว่าไม่น่าจะได้ซ่อมแล้วแหละน่าจะตามเพื่อนไปอะดูทรง
อุ้ย จะรอดไหมน่ะ อุ้ย
อุ้ย อะไรวะ
อุ้ยนี่
นี่
ไททันตัวใหม่เว้ย
มาช่วยทัน
ไททัน woman very good
เออ โหใจหายเลยเมื่อกี้เกือบแล้ว
กูว่าไททัน woman น่าจะโหดว่ะ
เออว่ะ
แล้วเป็น speaker ด้วย
โคตรโหดอย่างนั้นอะ
โหพลังตัวนี้โหดจริง
ตัวผู้หญิงโหดอยู่แล้วไง
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะ
ไอ้พวกอ๋อหัวลำโพงแมนกำลังจัดการอยู่
เออดีมาช่วยกันหน่อย
เฮ้ย
ใจหายวาบเลยโล่งแล้วน่าจะโล่งแล้วนะ
ไปไหนวะ
โอ
อุ้ยเตย
้ยข้างบนอย่างเยอะ
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้ปืนไม่ไหว
ถอยทับหรอ
ถอยทับอะไรเอารถถังเหรอ
เออ กูไม่ไหวว่ะ
โอ้ต้องเรียกไททันมาแล้วโอ้โห
มันแพ้ขาเนี่ย อุ้ยอุ้ย
วิ่งเลยนี่ไงเออ
มาแล้วตัวโหดกู
นี่ต้องเอาไททันโอ้โห
เออหู ยบทเป็นโจ๊ก
เละเป็นขี้อ่ะ
เฮ้ย
เอาดิโอ
อุ้ย้
ย
โคตรเท
เสียงสะเทือนจัด
่ เท่จัด
น่าจะหูแตกไปแล้วอ่ะล่าสุดอ่ะ
หูย นัว
โหวิ่งเลยอ่ะ
โหดเกินอุ้ย
โอ้โห หูแตกแล้ว
ไหนวะอุ้ย กินน้ำชิว
เออชิลแล้วไงไม่มีภารกิจไง
ชิวๆเลยนะ
เยี่ยม วันนี้อากาศดี
เฮ้ย
เฮ้ยไททันมาแล้ว
ไอเตยนั่นมันพวกไหน
อ้าวชิบหายน้ำไม่ต้องกินแล้ว
ไททันกับคาเมล่ากับอะไรไอเตย
เฮ้ย เห็นไม่ชัดว่ะไหนดูดิ อุ้ยตัวอะไรใหญ่โน้ต
ตัวใหม่เปล่า
กลายพันธุ์เหรอวะ
รวมเหล่าไททันด้วยกันเปล่าอุ้ยแต่ก็ไม่ขนามือนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิไอหัวส้มตัวใหม่ไวโน็อต
เฮ้ย
เออช่วยดิช่วยยิงหน่อย
ช่วยยิง โอเคสวย
เออช่วยเพื่อนหน่อยดิ นู่นไปยิงตัวใหญ่ตัวเล็กๆไม่เท่าไหร่หรอก
เอาไงอะ
ยังไงอะไอตัวใหญ่เมื่อกี้
โอเคขอบคุณมาก
วายโดนแน่
โอ้โหโดนยิงว่ะ
เออ ว่าแล้ว
ไททันคาเมล่า
บอกแล้วให้เอาตัวใหญ่ก่อน
ช่วยหน่อยเออสวย
เออ เยี่ยม
very good
เกือบเดทแล้ว
เฮ้ย อันนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนตึกปะวะ โหดูดิตรงถนนรถไฟไหม้แสดงว่าเมื่อกี้ต้องมีศึกกันแน่เลยวะต้องสู้กัน
เฮ้ย ไอเตยปรสิต
ปรสิตอะไรวะ
ใช่ปะ
เออว่ะ
หรือไม่ใช่วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่าเกลียดว่ะไอ้น็อต เฮ้ยเสียงมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวอะไรข้างบนน่ะมันข้างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเห็น
อุ้ย
อุ้ยอ้าวเฮ้ย
เอ้ยเอา ตัดแบบงงๆ
นี่มันไททันอะไรไอ้เตย
ก็น่าดิวะ
อ้าว
หรือว่าตัวใหม่วะอัปเกรดปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะเป็นวันเกิดว่ะ
อุ้ย นี่ไททันคาเมล่าเว้ย
อุ้ยมีของขวัญให้ด้วยอ่ะ มาร่วมงานหน่อย
นัว
โอ้มีของขวัญ
โชว์หล่อ
โอเคร่วมงานได้ โอ้ยเอาหมวกไปใส่ มีหมวกด้วยว่ะ เฮ้ยเค้กว่ะ
เฮ้ยมีเค้กไว้เตย เฮ้ย ไททันหัวกล้องเหมือนกันว่ะแต่ทำไมกล้องเป็นสีม่วงวะ
เฮ้ยแบบ อัปเกรดหรือเปล่า น่าจะอร่อยนะ เห็นแล้วหิวเลยว่ะไอ้น็อต
อุ้ยผ่านว่ะงานวันเกิดเฮ้ย
เฮ้ย
ไททันหัวทีวีวูแมน
มาดิมาดิ อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห พังด้วย
ไททันตัวใหม่เหรอ
น่าจะตัวใหม่ไว้เนาะมึงดูดิมันไม่มีขา
อุ้ยรวมเหล่าวันเกิดไททันว่ะ
โอ้ยของขวัญมึงโคตรเฟี้ยว
อุ้ย ของขวัญเป็นหัวโถส้วม อุ้ย
เยี่ยมโอเค
จัดไป
โหได้ของขวัญอย่างเยอะไอ้น็อต
อุ้ยงานวันเกิดว่ะ เป่าเค้ก เฮ้ย
โอ
อยู่บนไห้นวะน่ะ
ย มาแล้วว่ะเฮ้ยไอ้น็อตไอ้เมื่อกี้ไงไอ้ไททันตัวเมื่อกี้
ไอ้ไททันตัวสีขาวกูน่าจะโหดมากเลยว่ะเตย
เออ ดูทรงน่าจะโหด
มันแบบมันเจาะได้ไหมมึงดูขามัน
เออมันมุดจากใต้ดินได้ไง
เออว่ะ
โคตรโหดดูดิเออโอ
เว้นอันตรายอยู่นะ อุ้ยมึงดู
้ย สุดยอดเพื่อน
เฮ้ย
very good
แล้วทำไมมันมีไอ้ภาพหัวโถส้วมติดอยู่วะ
เฮ้ยตัวใหม่ทำไมมันโหดได้ขนาดนี้วะไอ้น็อต
ก็น่าดิวะไอ้เตย
เทคโนโลยีมันไปไกลมาก
ถ้ามีในจักรวาลหลักอะ
เออน่าจะโหดเลยอ่ะ
แบบหมุนทะลุเป็นสว่านอะไรเงี้ย
เออกล้วยพวกหัวส้วมสู้ไม่ได้แน่เลยว่ะ
อุ้ยแล้วมึงดูพลังดิ
โหแล้วดูดิ
มึงดู
ไอหัวส้วมมาโคตรเยอะ
โอ้โหเรียบร้อย
นี่เอ อ โอ้โหยืนเฉยๆ
หุย
หุยมาแล้วมาแล้วบนฟ้าเห็นเปล่า
โอ้ยเตย เครื่องดูดฝุ่นบินได้ด้วย
ว้าย
หุยล่วง
ไอ้โม่ง
ล่วงเลยอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮียบอกนะว่า
เฮ้ยมันก็เหมือนจักรวาลหลักเลยป้าที่แบบ ที่มันพาสปีกเกอร์แมนไปทดลองป่ะ
เออที่จับตัวมาไงที่ทดลองอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนกำลังจะช่วยไอ้เตย
เออแบบขโมยไง
เฮ้ยเหมือนเข้ามาช่วยป่ะ
จูหน่อยเออ
อุ้ย
อ้าว
หายไปไหนอ่ะ
มาไอ้นี่กลับมาเอ้า
ย่อส่วนเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย สุดยอด อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
แล้วจะช่วยยังไงอ่ะทีเนี้ย เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์มันเห็นแล้วว่า
เฮ้ยมันเห็นแล้วเปล่า อุ้ย มีคนบุกรุก เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย เอ้า
ย่อให้เล็กกว่าเดิมแล้วก็วาร์ปไปไหนหรอ
อะไรวะ เฮ้ยวับมานี่เหรอ
มันวาร์ปมานี่ว่ะอุ้ยพร้อม ไอ้ไททันไว้เตย
โอ้ย
แปลว่าวาร์ปออกมา
หนีไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันจะทำอะไรอ่ะ เอ้า
เฮ้ย
ต่อยกันเอง
เอาสู้กันทำไมเฮ้ยดูดิหน้าจอมันแตกว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอหัวส้วมเออ
มันจะควบคุมเหรอ
ดูทรงแล้วน่าจะใช่ว่ะ
อุ้ยรวมมาดาไททัน
อะไรวะเนี่ยงงกันหมดแล้ว
น่าดิวะแฟนเมคอะไรวะ
เอ้าอะไรวะ
เอ้า
มาตีเพื่อนกันเองเฉย
ไปต่อยเขาทำไมล่ะ
ส่งตัวอะไรเข้าไปอ่ะ
ไปซ่อมแซมเปล่า
เออให้ได้สติเปล่าได้สติยัง
รักษาอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอเค
กว่าจะได้สติหน้าจอแตกไปละ
นี่ไงเตยคลิปหลุด
หุ้ยไอ้น็อต
EP ที่62
ไอ้ด็อกเตอร์มันเป็นไททันเหรอวะ
เออ
อุ้ย
มึงดูคลิปหลุด
อัปเกรดใหม่โคตรโหดอะดูดิ
แต่มันจะใช่คลิปหลุดปะวะ
ไม่รู้ว่าเอ้ยดูดิมีไอ้จีแมนด้วยว่ะ โอ้จีแมนก็อัปเกรดโคตรโหดอะ
หุย ให้กินหัวกล้อง
โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยอะจับหัวกล้องกินได้ไงวะ
เฮ้ยเตยไททันกำลังมา
เออเดี๋ยวมึงเจอแน่ด็อกเตอร์จ้า
เฮ้ย เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 62 คลิปหลุด
หูยน็อตมันจะใช่เหรอวะคลิปเนี้ย
มึงว่าใช่ปะล่ะ
กูไม่น่าใช่นะกูว่าดาวฟักบูมน่าจะทำที่โหดกว่านี้ว่ะ
เออเนาะกูว่าอะไรเตยสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย
เออ